หนึ่งแล้วหนูก็ไม่แน่ใจว่ากี่ประมาณกี่คนไม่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 สามารถที่จะระบุเป็นตัวเลขที่ชัดเจนให้ได้ ทำเหมือนกันค่ะทำเหมือนกันเลยก็คือฝั่งเขาจะเป็นคนที่แบ่งเทเลแกรมมาให้เราแล้วก็แบ่งเบอร์มาให้เราวันหนึ่งเราก็จะได้ประมาณ ถ้าฝั่งเราสูงสุด peak ๆก็ไม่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 ประมาณหกร้อยเบอร์แล้วก็ peak ๆของเทเลแกรมก็จะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบตัวต่อวัน หนึ่งร้อยยี่สิบ account เอ่อป้ายาอยู่ที่หลังอเมซอนที่จันดีอะค่ะใช่ ตรงนั้นเลย แล้วก็ทีนี้เหมือนวิธีการจ่ายเงินเดือนของเขาก็คือเขาอะไม่หนูไม่ทราบว่าคนจีนคนไหนเป็นคนโอนให้คนไทย แล้วเหมือนเอ่อเหมือนถ้าสมมติว่าหนูสมมติว่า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 ฝั่งฟ้านยามีแค่แปดสิบคนแล้วแบ่งเป็นทั้งหมดสี่ห้องห้องละยี่สิบคนแบบนี้
อืม
เขาก็จะให้คนจีนให้ให้คนไทยหนึ่งคนที่เป็นผู้ควบคุมในกลุ่มกลุ่มนั้นๆในแต่ละห้องสี่ห้องมารับเงินเดือนจากคนจีน ซึ่งแต่ละครั้งหนูไม่แน่ใจว่าเขาจะโอนผ่าน เอ่อ ธนาคารหรือว่าบิตคอยหรือว่าจ่ายเงินสดใช่ค่ะก็แต่ละคนก็จะได้รับสมมติว่า เงินเดือนสี่สองสองหมื่นคนละสองหมื่นแล้วได้ห้องละเอ่อไม่ใช่ยี่สิบคนก็ตกเอ่อห้องละสี่แสน ก็เป็นคนหนึ่งรับสี่แสนแล้วมากระจายอีกสิบเก้าคนที่เหลือ ใช่ค่ะก็ทำแบบนี้แล้วทีเนี้ย ในแปดสิบคนเนี้ย อันนี้อันนี้ยังไม่รวมพวกหนูนะคะไออีไอแปดสิบคนเนี้ยเราลบผู้ควบคุมที่ได้คนละสี่แสนที่จะมาต้องกระจายแล้วเราก็จะเหลือเจ็ดสิบหกคนไอเจ็ดสิบหกคนเนี้ยคนจีนจะต้องเอ่อคือเขาต้องสุ่มคนหนึ่งคนใดคนหนึ่งที่เป็นคนไทยโอนมาให้พวกหนูอีกแสนหกก็คือพวกหนูอยู่อยู่กัน แปดคนคนเอ่อคนละสองหมื่นก็คือแสนหกค่ะแล้วก็พอโอนให้ใครคนหนึ่งคนหนึ่งในในห้องหนูเสร็จปุ๊บก็แจกจ่ายคนละสองหมื่น ประมาณ
คือคนที่โอนคน
อายุกับขอเทเลแกรมไปปุ๊บแล้วเขาก็หาย เหมือนเขาเคยเหมือนเขาเคยโดนมาแล้วใช่ค่ะแล้วเขาเขาไม่กล้าที่จะให้อะไรพวกนี้บางคนให้อายุมาแล้วแล้วถามว่าทำไมถึงให้ต้องทำทำไมถึงต้องขอเบอร์เทเลแกรมต่อทำไมคุยอันนี้ไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย
แล้วเราทำไงถ้าเจออย่างนั้น
ถ้ามันคุยต่อไม่ได้หรือว่าคือเราจะมีประโยคคือว่าเอ่อผู้จัดการของเราจะติดต่อคุณกับ ผ่านเป็นการส่วนตัวแล้วสมมติว่าเขาไม่เชื่อปุ๊บเราก็ต้องปล่อยผ่านเราจะไปเติมข้างนอกไม่ได้ ใช่
ที่น่าสนใจคือระบบจ่ายเงินเดือนคือ น้องเขารับเงินเดือนมาจากบัญชีคนไทยซึ่งเขาบอกว่าคือเขาบอกว่าคนจีนเนี่ยโอนคนไทยรอบหนึ่ง ใช่ไหม แล้วก็คนไทยมาโอนต่อเราค่อยรอบเจ๊อะไรนะ
อ่ามันเป็นแบบนี้ครับ เอ่อเหมือน เขาเรียกว่าคิดไม่ได้เลยว่าเราจะได้เบอร์ดีหรือเบอร์ไม่ดี บางบางมันมันมันจะมีเลขเขาเรียกว่าในแต่ละวันที่เขาแบ่งเบอร์ให้มันจะมีลบในแต่ละลบซึ่งบางลบเราอาจจะได้เด็กที่ต่ำกว่ายี่สิบสามปีหมดเลยหรือว่าอาจจะได้มากกว่าหรือว่าได้ส่งรูปปุ๊บมันอาจจะแบบขึ้นสองขีดแต่ไม่ตอบ พออาจจะมีแบบอ่ะสมมติกดบวกมาแล้ว
ครั้งนี้เราจะมีการดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดครับไม่ว่าจะมีใครที่เกี่ยวข้อง ไม่ทราบที่บ้าน บ้านยานะครับซึ่งจินเฮงเนี่ยเป็นโรงแรมร้าง ตอนแรกก็ทางสทไปตรวจสอบแล้วเนี่ย ไปพบว่าเป็นโรงแรมร้างแต่เมื่อทำ casing แล้วเนี่ยเราพบว่า ในโรงแรมนั้นใน ได้มีการเหมือนกับมีคนเข้าออกตลอดเวลาแล้วก็มีการ มาพบว่ามีการตั้งเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่นั่น นะครับในส่วนที่สองเนี่ยที่บ้านยาเนี่ยก็ทำเหมือนว่าเป็นบริษัทที่นำเข้าส่งออกเกี่ยวเรื่องสินค้าต่างๆซึ่งเราก็พบสินค้าที่หนีภาษีด้วยนะครับโดยเฉพาะเครื่องสำอางแต่ก็พบว่าก็เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหมือนกัน รวมทั้งบ้านพักวิลล่าสามหลังนะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ตั้งเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หลังจากนั้นก็มีการขยายผลครับไปที่ป่าบอน ก็ไปพบโกดังร้างครับ ที่โกดังร้างเนี่ยไม่พบ คนอยู่นะครับเข้าใจว่าน่าจะไหวตัวทันพบแต่เครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ แต่ว่าทางสทก็ได้มีการประสานกับตำรวจทางหลวงครับ ก็ได้มีการสกัดกั้นและจับกุมได้ที่จังหวัดชุมพรอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นคนจีนพยายามหลบหนีไปที่จังหวัดเชียงรายนะครับทั้งสี่จุดเนี่ยเราได้มีการดำเนินคดีและมีการจับกุมควบคุมตัวได้เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งอุปกรณ์เนี่ยเราจะเห็นว่ามือถือที่ท่านเห็นเนี่ย ก็จะเป็นมือถือที่เขาใช้หนึ่งเครื่องต่อหนึ่งซิมนะครับในการหลอกลวง รวมทั้งใช้โซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆอย่างเช่น Telegram คิว คิว ในการหลอก คนนะครับคอมพิวเตอร์ที่ออกมาเป็นส่วนหนึ่งครับจะมีจำนวนมากครับรวมกันแล้วจะรอดพ้นจากคุกตารางมาได้ง่ายๆนะครับ แล้วผมขออนุญาตเรียนว่าการการปฏิบัติการในครั้งนี้เนี่ย เป็นไปตามนโยบายของท่าน นายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินครับ ซึ่งท่านได้กำชับให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเร่งรัดกวดขันปราบปรามจับกุมอาชญากรรมทางด้านออนไลน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆซึ่งท่านรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับท่านพลเอกกิตติรัตน์พันเพชร ก็ได้สั่งการในคดีนี้มาให้ผมดำเนินการร่วมกับทางกสทช ดี เอส ไอ นะครับในการปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับและต้องขอขอบคุณหน่วยงานทุกท่านนะครับ ที่ร่วมการปฏิบัติการในครั้งนี้ซึ่งถือว่าเป็นคดีที่ใหญ่มากและเป็นประวัติศาสตร์ที่เราค้นพบการเป็นคนต่างชาติที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับ ในส่วนของผมมีเพียงเท่านี้ครับไม่ทราบ
แล้วก็ ดี เอส ไอ เรามีความร่วมมือกันอย่างต่อเนื่องนะครับ มาโดยตลอดนะครับ แล้วก็เรื่องนี้ อาชญากรรมปัจจุบันเนี่ยไม่มีพรมแดนครับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายก็จะปรับ ต่อไปก็เป็นการทำงานร่วมกันบูรณาการตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ เรื่องนี้แม้ เบาะแสครั้งแรกเนี่ยจะเกิดขึ้นที่ dsi แต่ในเบื้องต้นเนี่ยเรายังไม่ไม่มีอำนาจสอบสวนยังไม่มีสิ่งบ่งชี้ว่าจะเป็นคดีพิเศษ เราก็ได้ประสานข้อมูลยังสอทของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็ได้รับความร่วมมือแล้วก็การสืบสวนสอบสวนอย่างเข้มข้นนะครับมีความร่วมมือกันจนการแสวงหาพยานหลักฐานเบื้องต้น จนได้เบาะแสนะครับ แล้วก็มีการประสานงานกับตำรวจท้องที่ ครับเข้าตรวจค้นแล้วก็จับกุมตามที่ทางท่านผู้ช่วยได้นำเรียนนะครับ แล้วก็ คิดว่าเรื่องนี้เป็นความผิดหลายฐานด้วยกันนะครับว่าเป็นความผิดเรื่องคนเข้าเมืองความผิดตามพรบศุลกากรความผิดพรบคอมพิวเตอร์นะครับความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาเรื่องฉ้อโกงหรืออาจจะเป็นความผิด ในเรื่องการมีส่วนร่วมขององค์กรอาชญากรรมข้ามชาติก็เป็นได้นะครับ
มีคนไทยที่โดน หลอกมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งเป็นอยู่ระหว่างการช่วงขยายผลอยู่ครับขอบคุณครับ สามคือ จีนหลอกรัสเซีย นะครับหลอกรัสเซียเนี่ยจะเป็นการหลอกโดยใช้ ภาพของโรงแรมรีสอร์ทสวยๆในในรัสเซียในมอสโกเป็นหลักนะครับตำรวจรัสเซีย ก็จะเข้าไปทักโดยใช้โปรแกรม เทเลคอมนะครับเข้าเข้าไปทักโดย ยื่นข้อเสนอว่าโรงแรมรีสอร์ทสวยๆเนี่ยลดราคา เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเมื่อเหยื่อหลงเชื่อเสร็จปุ๊บก็จะเข้าไปสู่ไปสู่แพลตฟอร์มที่ปลอมนะครับเป็นการปลอมโรงแรมต่างๆก็สูญเสียเงินเป็นจำนวนมากนะครับนั่นก็คือจีนจีนหลอกรัสเซียและสุดท้ายสองก็คือจีนหลอกญี่ปุ่น จีนหลอกญี่ปุ่นก็คือคนจีนทั้งหมดวันวันที่เราเข้าไป operation เนี่ยจะพบคนจีนทั้งหมด สิบสาม คน นะครับใช้โปรแกรมซึ่งเป็นเป็นโปรแกรมภาษาญี่ปุ่นนะครับณปัจจุบันนี้เทคโนโลยีไปสูงมากมันจะมีโปรแกรม Google Translate โปรแกรมไลน์อะไรที่สามารถที่จะแปลภาษาทันทีนะครับก็จะไปหลอกคนญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับว่าให้ลงทุนหุ้นต่างๆในต่างประเทศนะครับเหมือนกันครับจากนั้นมาก็จะโอนเข้าสู่ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนของญี่ปุ่นก็จะมีตัวละครของญี่ปุ่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับวันนี้เราได้เชิญ ตำรวจญี่ปุ่นเข้ามาร่วมด้วยนะครับส่วนจีนเราก็เชิญทูตจีนมาร่วมด้วยนะครับวันนี้นะครับผมจะอธิบายเกี่ยวกับแผนพฤติกรรมของคนร้ายดีกว่านะครับผมขอแบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่กลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มแรกคือจีนหลอกจีนนะครับผู้ที่ถูกหลอกเนี่ยนอกจากเป็นจีนธรรมดาแล้วยังเป็นจีนแผ่นดินใหญ่แล้วยังเป็นจีนฮ่องกงด้วยนะครับวิธีการก็คือว่า เขาเขาจะมีการปลอมโปรไฟล์คือเปลี่ยนรูปนะครับผู้ผู้กระทำผิดเนี่ยเป็นผู้ชายแต่จะเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นรูปผู้หญิงผู้หญิงสวยๆแล้วเข้าไปทักนะครับโดยใช้โปรแกรม คิว คิว เข้าไปทักกลุ่มของคนจีนหรือคนฮ่องกงต่างๆให้ชวนเล่นหุ้นนะครับจากนั้นมาเมื่อเหยื่อเนี่ยเชื่อเหยื่อซึ่งเป็นคนจีนเชื่อ ก็จะเข้าสู่กระบวนการเข้าไปห้องส่วนตัว ก็จะมีคนอยู่ประมาณสี่คนด้วยกันนะครับ โดยเฉพาะจากสายหนึ่งเมื่อเมื่อชวนชวนเหยื่อเหยื่อเชื่อแล้วนะครับ จะเข้าไปสู่ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนนะครับ ตอนนั้นก็จะเป็นคนจีน ซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญอาจจะเอาโปรไฟล์ของ ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนของจีนนะครับ มาเป็นรูปมาอธิบายว่าการลงทุนของของหุ้นนั้นเนี่ยควรจะเล่นหุ้นตัวอะไรบ้างนะครับ แล้วก็หลอกหลอกว่าหุ้นตัวนี้จะกำไร ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆ หลอกไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเหยื่อหมดตัวนะครับ
นะครับผมว่าเอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็วันนี้เองทางท่านประธานคือท่านผู้ช่วยก็ประสานงานกับ ตำรวจ และก็สถานทูตที่เกี่ยวข้องในประเทศที่เกี่ยวข้องมามาร่วมสังเกตการณ์และเพื่อประสานข้อมูลกันด้วยส่วนรายละเอียดในการปฏิบัติการตั้งแต่การตรวจค้นเมื่อวานนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางทาง อัยการสูงสุดก็ได้ส่งอัยการมาร่วมดำเนินการในการรวบรวมพยานหลักฐานด้วยนะครับเรากราบขอบคุณทุกท่านนะครับทุกส่วนรายละเอียดเนี่ยผมอยากให้ท่านรองอรรถสิทธิ์สุขสงวนนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการและก็ทางผู้การสอทห้านำเรียนข้อมูลรายละเอียดให้ทุกท่านได้รับทราบ แล้วต้องขอบคุณข้อมูลเบื้องต้นนะจากจากทาง ดี เอส ไอซึ่งส่งให้เราเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับก็เป็นข้อมูลพื้นฐานที่ส่งส่งมาเบื้องต้นนะครับแล้วก็ทางเรามอบหมายให้ท่านรองอรรถสิทธิ์สุขสงวนเนี่ยรวมทั้งผู้การสทห้าผู้การช้างและทีมงานทั้งหมดนะครับช่วยกันสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานนะครับจนสามารถที่จะขอหมายค้นและก็ปฏิบัติการตั้งแต่เมื่อวานได้นะครับการเรียนพี่น้องสื่อมวลชนอย่างนี้ครับพอได้ข้อมูลทั้งหมดในเบื้องต้นเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยข้อมูลที่พบเนี่ยเป็นข้อมูลแชทระหว่างภาษาจีนระหว่างจีนต่อจีนนะครับซึ่งเราข้อมูลแชทจากสายลับที่ทาง ดี เอส ไอ ให้มาเนี่ยมาทำการตรวจสอบ translate แล้วก็แปลก็พบว่าเป็นลักษณะของ call center นะครับลักษณะของ call center หลังจากนั้นเรา มั่นใจแน่ชัดแล้วก็ให้ทางสทห้าเนี่ยดำเนินการสืบสวนนะครับซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยนะครับซึ่งซึ่งจะเห็นว่าครั้งนี้เป็นการปฏิบัติงานร่วมกันของหน่วยงานทุกหน่วยงานที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าทางคสช ดี เอส ไอ นะครับแม้แต่จัดหางานจังหวัดของ นครศรีนะครับตมนะครับสวทนะครับรวมทั้ง พี ดี ซี นะครับซึ่งข้อมูลส่วนบุคคลนะครับทั้งหน่วยงานทุกคนวันนี้ท่านรักษาการเลขาคสชก็มาด้วยตัวเองนะครับและจะเห็นว่าการปฏิบัติหน้าที่เรา
มีแบ่งเป็นสี่ประเภทครับ ก็มีตรงนี้อยู่ได้หกวันเข้ามาอยู่ได้หกวันกลุ่มนู้นเพิ่งมาได้สาม แล้วก็ไอ้สองคนที่มาไอ้ไอ้คนเสื้อดำก็คือมาท่องเที่ยวแล้วก็โดนหลอกให้นั่ง
พูดคุยกับพวกนี้ไหมนะเผื่อเผื่อแปลให้ฟัง
เอา
อ๋ออาจารย์
พวกพวกนี้ทำหน้าที่อะไร
พวกนี้ก็ บางคนก็ให้การว่าเพิ่งเข้ามาบางคนก็เข้าเข้ามาแล้ว ไอ้น้องน้อยน้อย ไอ้พวกนี้
เท้ามันเจ็บพี่
อ๋อเท้าเจ็บที่ว่าวิ่งหนีแล้วก็
กระโดดรั้ว
ไอ้นี่ไอ้นี่ทำอะไรนี่นี่มาจากฝั่งไหนฝั่ง
这你们是从哪里来的？中国。中国哪里？
我在广西。
广西，广西，谁广西？广西多少？
我是广西。
哦，那其他的？
我我也是。
都是广西啊。
มันกระโดดรั้วหนีแล้วมีบาดเจ็บเลย
รั้วมันสูงมันเนี่ยสูงขอบเนี่ยพี่กระโดดลงมาที่ดู อ่าน้องมาท่าน รองผู้จัดการ
มันเหมือนหนังจีนเลยนะโดดเลยอย่างนี้นะ
นาบอลเป็นเขา ช่วยกันคุม
เอาเอาเอาขอบใจมากนะ
จังหวัดนคร
เออขอบใจมาก
อันนี้พนักงานเครดิตของกลาง
โอ้ย
ไอ้ยาไอ้ยาร่อยจริงอ่ะ
ครับท่านท่านรองผู้จัดการสอทอครับ
เอ้าท่านผู้กำกับน้อง
บอลนี่
อ่ะดีครับ
ที่เขาที่นี่เคยอยู่กองปราบ
ลา
อันนี้ อันนี้เข้ามาในก็เจอ ทางตรงนี้ก็รวมรวมมา พี่ล่ามล่ามล่ามอันนี้มา อาจารย์อาจารย์
ครับ
เหยียบเป็นคนรัสเซีย รัสเซียอย่างเดียวไหม
อย่างเดียวที่หนูกลับมาทำรอบนี้อย่างเดียว
อ้าวอ๋อก็แสดงว่าขับไปทำอยู่ไอ้ห้องนู้นใช่ไหม
ไม่
ไอ้เครื่องคอมตรงนั้นอ่ะ
ไม่หนูทำด้านล่างห้องครัว
อ๋อทำที่นี่เลย
ชั้นหนึ่ง
แล้วไอ้ห้องตรงนู้นอ่ะใครอยู่ที่ไหน ไอ้ไอ้คนทำอยู่ที่ไหนกันอ่ะพักอยู่ที่ไหนกันไอ้ทำห้องนู้นอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
เขาไป
น้องมันเข้าใจผิดครับห้องครัวก็คือห้องตรงนั้นมันเป็นครัว
ชั้นล่าง
ชั้นล่างเมื่อกี้นะตรงนี้นะ
ใช่ใช่
อ่ะทำข้างล่างแต่พูดถึงว่าไอ้ไอ้ไอ้อะไรอ่ะ
มีคนไปกลับอ่ะไปกลับ
ไอ้ไปกลับอ่ะไอ้ที่ห้องที่มีคอมห้าห้าสิบตัวเออเออนั่นน่ะ
อันนั้นไป